มานั่งบนเก้าอี้ผมผมอยากให้คุณมานั่งบนเก้าอี้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ลันเหรอ
โดน โดนเส้นเมียกูอะ
เดี๋ยว ลันเหรอเนี่ยเดี๋ยวเมียจับไปกับแช่ว่านแม่งไง
ก็ถ้าวันนี้ไทยรัฐรู้สึกไม่โอเคผมก็ต้องบอกว่า ขอโทษนะครับ ขอเสียงคนที่เคยทำผิดพลาดหน่อยได้ไหมคร
เฮ้ยอย่างนี้เกม เกมเดี๋ยวัจบครึ่งแรกเกมวิจารณ์บอลเนี่ยแหละ
บ อ่า
เออ
แบบที่สัมภาษณ์ เกมแอสตันวิลล่าเป็นไงครับ
ผมคิดว่า รูปเกม
เอาครับเข้าสู่ครึ่งหลังแล้วครับเกมจบ เกมเริ่มเกมเริ่มครึ่งหลัง
ไอ้เหี้ยพี่โน่ผมขอโทษ ผมขอโทษพี่เขาเล่น
เขาไม่รู้เราไม่ได้เอ่ยชื่อใคร
โอ้ไม่รู้มั้ง ไปแซวเขาเขาก็เคยเจอหน้าเรากัน
เขาน่ารักไม่มีอะไรหรอก
เออหน่อยได้ไหมครับ
ขอเสียงให้อีซักหน่อย
ขอเสียงให้สักหน่อยได้ไหม
ได้ข่าวขับรถไปถึงสิบนาทีแล้วถึงแล้วสนาม วอนแท้
เอาจริงว่าถ้าถ้าเขาดูอยู่แล้วเขาอยู่เกษตรนะเขาขับมานี่แล้วตอนนี้ ถ้ามันไม่เที่ยงคืนกว่าเนี่ย ถ้าถ้ารายการตอนนี้เป็นสัก
ๆครับครับ
สองทุ่มนะ
โทษนะถ้ากูเป็นเขา กูก็ไม่มาดูพวกมึงหรอกเสียเวลา
ซาร่าสัมภาษณ์เหรอ
พูดกับฟานไดค์กล่อมฟานไดค์
ก็
อยากให้
ผม
มึงเชื่อไหมกว่าจะพูดจบฟานไดค์แม่งเซ็นสัญญาแล้ว
อยากให้ คิดดูว่า
อ๋อแล้วพูดด้วยถูกต้องเพราะพูดกับกัปตันด้วย
ใช่
ฟานไดค์เป็นกัปตันด้วยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ อยากให้คิดดูว่าครั้งหนึ่ง
ครั้งนึง
อ่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่
นี่
ที่คุณจะได้รับใช้
ซาโน่เหรออันนี้
เอ้ยเอากล้องกล้องกล้องไปที่ไอเกมคนเดียวเออก็
ซาโน่ แคบกล้องแคบเออเออเออ
ไม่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 พี่ผมไม่เล่นแล้วพี่พอแล้วไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกพี่เดี๋ยวเหนื่อย อย่าเลยอย่าเลย
ขยันไม่ง่วงไม่ง่วงซะด้วย
เออ
เออ
ก็คือจะนั่งเฉยๆก็ง่วงไง เออ
แล้วซาร่าต้องมาช่วยทีมไหมพวกค่าหนงค่าเหนื่อยอะไรต้องมาช่วยไหมซาร่าเนี่ย
โอ้ ซาร่าไม่ได้เป็นประธานสโมสรนี่
เจอ
เออ เดี๋ยวซาร่าก็ไปถามไปหามาดามอีก
แม่เขาเขาหาเลยซาร่ากับกัปตันพอดีเนาะ
เออ
ต้องระวังเดี๋ยวมีมาดามเข้าหา
ซาร่าบอกขอเสียงไอ้นี่ป่ะขอเสียง ไอ้ประธานสโมสรป่ะ
ขอเสียงเฮนรี่หน่อยได้ไหม
ขอเสียงจอห์น ดับเบิลยูเฮนรี่หน่อย
ขอโทษที่ทำให้ผิดหวังนะครับ
อ๋อหมายถึงประธานสโมสรแหละ
หมายถึงคนที่กำลังดูพวกเราอยู่เนี่ยขอโทษนะครับที่ทำให้ผิดหวังนะครับที่วันนี้เปิดมาแล้วเจอพวกเราไลฟ์อยู่
อ่า
ขอโทษเด้อ
<laughs>